เอามาดูกัน บางคนบอกว่า อ่า Converse แบบนู้นแบบนี้คือคนที่เขาไม่ค่อยรู้นะพอดีบางไม่ค่อยสบาย <coughs> รองเท้าตัวนี้เริ่มเรื่องของมันคือขอบตัวนี้มันปริแตกหมดแล้วไง ทีนี้พอแตก จะให้มันทนติดกามก็ไม่อยู่ เราก็เลยต้องเย็บ พอเราเย็บแล้วเราต้องเก็บด้วย สีที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วหนึบที่สุดเห็นไหมมันก็จะไม่เห็นรอยเย็บนะมันจะไม่เห็นรอยเย็บเนี่ยถามว่าถ้าเห็นรอยเย็บกับไม่เห็นรอยเย็บ ไม่เห็นรอยเย็บจะดูดีกว่า และเดี๋ยวเราใส่ไปสักพักนึงเดี๋ยวมันก็จะสมดุลกันฝุ่นฝุ่นเข้าเกาะเกิดเดี๋ยวมันก็กลับประมาณอาทิตย์เดียวก็ ในลักษณะเดิมนะคือคนที่ไม่รู้อ่ะคือเขาไม่รู้ ว่าเอาสีโอเซอร์มาป้ายสีนี่ไม่ใช่สีสีนี้สีเฉพาะของมันช่วยหนึบและช่วยกันน้ำอีกต่างหากเนี่ยเนี่ยน้ำเนี่ยถ้าคุณเดินไปเนี่ย เท้าคุณไม่เปียกนะเนี่ยถ้าคุณเดินจุดฝนเห็นไหม ซึ่งมันจะช่วยประสาน ซึ่งนะนานาจิตังในช่อง ก็ดูกันไปตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็เก็บรอยเย็บเก็บเปลือกไม่เห็นแล้วก็ไม่เห็นรอยเย็บเลยเห็นปะ เนี่ยก็โอเคดีกว่าเห็นรอยเย็บไหมล่ะความคิดของบางนะบางทำแบบนี้